สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
นายกรัฐมนตรีพอใจภาพรวมการเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำแม้พื้นที่ต้นน้ำยังล่าช้าแต่มั่นใจทุกโครงการจะเสร็จทันตามกำหนดเวลาเชื่อว่าน้ำท่วมปีนี้จะดีกว่าปีที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินระบุหากการแต่งตั้งนางนลินีทวีสินเป็นรัฐมนตรีส่งผลเสียหายต่อประเทศนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบส่วนกรณีนายณัฐวุฒิใสเกื้อจะส่งให้สภาพิจารณาคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีคณะกรรมาธิการการสื่อสารและคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคเรียกทั้ง True Vision และ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เข้าชี้แจงเพื่อหาทางออกร่วมกันอีกครั้งหลังยังไม่สามารถถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลยูโรได้แต่ยังไม่ได้ข้อยุตินัดหารือกันใหม่วันนี้ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขู่ว่าหากตกลงกันไม่ได้จะดำเนินการตามกฎหมายทั้งอาญาและแพ่งนางองซานซูจีขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมองค์การแรงงานระหว่างประเทศในนครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างเดินทางเยือนยุโรปครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเตือนบริษัทต่างชาติไม่ให้ทำธุรกิจกับวิสาหกิจน้ำมันและก๊าซของพม่าจนกว่าจะดำเนินการตามมาตรฐานสากลเรื่องความโปร่งใส
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำสำหรับเช้าวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะวันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันต้องถามท่านผู้ชมว่าเคยมีประสบการณ์พบเห็น แก๊งมอเตอร์ไซค์ขับซิ่งวู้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 กันไปบ้างหรือเปล่าขณะที่คุณใช้ยวดยานอยู่บนท้องถนนหรือว่าถามว่าคุณมีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นบ้างหรือเปล่าลูกคุณตอนกลางคืนแน่ใจหรือเปล่าว่านอนอยู่ในห้องข้างๆคุณอ่าถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันหาวิธีการป้องกันปัญหาและแก้ไขปัญหาเด็กแว้นเด็กซิ่งกันดีกว่านะคะก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
ภาพแก๊งมอเตอร์ไซค์หลายร้อยคันที่ขี่ตระเวนไปตามท้องถนนในสายต่างๆในยามวิกาลเป็นสิ่งที่พบเห็นกันเป็นประจำสำหรับสังคมไทยไปแล้วซึ่งภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นจำนวนหนึ่งที่มีความคึกคะนองและขาดการดูแลอย่างจริงจังจากผู้ปกครองจนทำให้ปัญหานี้ทวีความรุนแรงและไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาได้ไม่ว่านโยบายก่อนหน้านี้ที่จะจัดสถานที่เป็นสนามประลองความเร็วให้กับเหล่าบรรดานักบิดได้แข่งขันกันแทนที่ใช้ถนนที่เป็นพื้นที่สาธารณะ หรือไม่มาตรการการบังคับใช้กฎหมายที่รุนแรงขึ้นก็ยังคงไม่สามารถยุติปัญหาได้ดังนั้นปัญหาเด็กแว้นคงไม่ใช่เพียงแค่การอาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกมาตั้งด่านแล้วจับกุมเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีแต่ในทางกลับกันผู้ปกครองเองควรให้ความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกับบุตรหลานของตนเองด้วยวันนี้รายการช่วยคิดช่วยทำจะมาสนทนาในประเด็นนี้กันครับ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ลดภาระค่าครองชีพ เพิ่มเงินในกระเป๋า ร่วมคืนความสุขให้พี่น้องคนไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ตำรวจจับผู้ต้องหายิงตำรวจสน.บางยี่ขันเสียชีวิตในซอยจรัญสนิทวงศ์ ยี่สิบแปด ขณะค้นยาเสพติดเมื่อวานนี้ได้ที่บ้านพักของญาติย่านพุทธมณฑลสายสองส่วนความคืบหน้านักเรียนอาชีวะยิงคู่อริบนรถเมล์สาย ห้าสิบเก้า ทำให้มีผู้โดยสารถูกลุกหลงเสียชีวิตไปด้วยหนึ่งรายและได้รับบาดเจ็บอีกสองคนตำรวจคาดว่าวันนี้จะสามารถออกหมายจับตามภาพสเก็ตที่ได้จากกล้องวงจรปิดชาวกรีซพากันถอนเงินสดออกจากธนาคารวันละกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐและไปซื้ออาหารมากักตุนไว้ก่อนการเลือกตั้งรอบสองในวันอาทิตย์นี้เนื่องจากกังวลว่าหากพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายชนะการเลือกตั้งอาจจะส่งผลให้กรีซต้องออกจากยูโรโซน ทางการรัฐโคโลราโดเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมไฟป่าครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบสิบปีที่กำลังโอบล้อมเมืองเดนเวอร์และทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะล่าสุดพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายบ้านเรือนเสียหายไปกว่าหนึ่งร้อยหลังขณะที่สามารถควบคุมเพลิงได้เพียงร้อยละสิบเท่านั้น
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันเช้ามืดแบบนี้ไม่รู้ว่าเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์พบเด็กแว้นเด็กสกอยกันมาบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันเรื่องราวของการดูแลเยาวชนของเราให้เขาสามารถหาทางดำเนินชีวิตของเขาไปอย่างถูกต้องตามครรลองคลองธรรมที่ควรจะเป็นนะคะไม่ได้ไปเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ได้ไปถูกจับเพราะว่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายไปซะก่อนนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้านการจราจรพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรนะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะคุณพ่อลูกสาววัยรุ่นทีเดียวนะคะคุณเอ็กซ์ไฮแจ็คสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเอ็กซ์นี่
ครับ
น้องเอิร์ก
น้องเอิร์คครับ
กี่ขวบแล้วคะ
สิบเอ็ดเข้าสิบสองครับ
อุ้ยเร็วเนาะป
เร็วไหมฮะ
หก
ป หกฮะ
ปหกเป็นไงคุณพ่อเริ่มต้องไว้หนวดยังคะ
ครับ เริ่มมีบ้างโกนบ้างทำงาน <laughs> นิดหน่อย
<laughs> ที่ไว้หนวดจะต้องคุมลูกสาวหรือเปล่า
ส่วนมากก็ไม่เท่าไหร่อะฮะ ลูกสาวจะคุมพ่อมากกว่า
อ่ะจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้ก็สบายใจได้สิ
จ <laughs> ริงไหมฮะ
ไม่แอบหนีไปไหนกลางคืน
ไม่เคยไปนะฮะ
ไม่ไปมีแต่คุณพ่อหนีไป
โดนโทร ครับอ๋อไม่ใช่ฮะ โดนโทรตามฮะ
<laughs> โดนโนตาม
ตอนนี้คุณลูกโทรตามพ่ออยู่
อ่า
แต่อีกหน่อยคุณพ่อโทรตามลูกบ้าง <laughs> ไม่มีไม่น่ามีครับ
อ่าแน่หวังว่าจะไม่มีอย่างนั้นอ่าไม่น่าจะมีนะคะ
แต่ไม่แน่นะฮะ
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรสิ่งหลายอย่างมันมันรุมล้อมมาก ไม่ว่าจะเป็นไฮเทคเทคโนโลยี
อื มค่ะ
ในเรื่องของสังคมเพื่อน
อืมใช่
สังคม ทั่วๆไปนะ
กังวลใจไหมคะ
ก็มีมีความกังวลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องปล่อยไปตาม step ตามธรรมชาติ ก็ต้อง
อืม
เรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิด หมายความว่าดูแลแบบนอกจากความหน้าที่เป็นพ่อต้องเป็นเพื่อนด้วย
อ่ากลางคืนมีกลับก็ไปแอบไปเคาะดูไหมยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แม่ก็นอนด้วยกันนะฮะ
อ๋อนอนด้วยกันอันนี้แปลว่าไม่หนีไปไหนแน่นอน
นอนด้วยกันแล้วก็ ไม่หนีให้โดนเกี่ยว <laughs> ลูกลูกเกี่ยวขาไปเลย
<laughs> อ๋อจริงครับเอาอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะจริงๆหลายๆครั้งนะคะเวลาเห็นเวลาเราขับรถมาตีสองตีสามขับรถมาทำรายการเนี่ยบางทีเห็นเด็กวัยรุ่นเขา
ครับผม ครับ
ใส่กางเกงขาสั้นยืนกันเต็มไปหมดเลยเอ๊ะพ่อแม่เขารู้ไหมเนี่ยว่าลูกเขาไม่อยู่บ้านหรือว่ายังไงท่านท่านรอง มีประสบการณ์สอบถามผู้ปกครองสอบคุยกับเด็กๆแว้นเด็กสกอยมาเยอะนี่ เขาปล่อยลูกมายังไงหรือว่ายังไงคะท่านรองค่ะ
ผมว่ามันคงมีหลายส่วนด้วยกันครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของ ไปติวกับเพื่อนก็มี
อ้างว่าไปติวอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ ก็ทั้งในเรื่องที่ว่าพ่อแม่ต้องต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ก็การทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
ก็ดิ้นรนชีวิตหาเช้ากินค่ำ
ค่ะ
บางทีหลับแล้วลูกออก นอนหลับแล้วลูกออกไปข้างนอกก็มีครับ
เออที่ต้องผูกขาไว้เนาะ
ใช่
ผูกขาเกี่ยวกันไว้กับคุณเอง
<laughs> ไม่ไม่ใช่
<laughs> ต้องพยายามหน่อย
หรือแม้แต่บางทีก็ ผู้ปกครองที่ไม่ได้อยู่ด้วยเช่น
อ่า
ลูกเข้ามาเรียนในกรุงเทพหรือปริมณฑล
อ่าต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ครับในต่างจังหวัดก็มีครับ
ไหมคะ ค่ะ
หลายส่วนที่สำคัญที่สุดก็ ถ้าพูดว่าเหลือขอก็มีครับ
อ๋อคือแปลว่ารู้
ก็ก็เห็นแบบทุกอย่างครับ
รู้แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วอะไรประมาณนั้น
ก็ก็มีครับก็มีครับ
เออ ดูแล้วตอนนี้เยอะไหมคะคือเมื่อก่อนเห็นเยอะมากแถวหน้าบ้านอีกนะ
ใช่
บ้านเราอยู่ใกล้ๆกันนะแต่ละแวกเดียวกันแถวเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองโอ้โหเยอะมากแต่ตอนนี้รู้สึกน้อยลงไป
ละแวกเดียวกัน <laughs> ครับผม เบาบางลง
เบาบางลงคุณเอกรู้สึกไหมนะคะ
ครับมากรู้สึกครับไม่มีอะไรนี้ไม่มี
ไม่ว่าเป็นเบาบางลงเพราะตำรวจเข้มงวดหรือว่าเขาไม่ว่างหรือว่า
รู้ว่าน้ำท่วมไปหมดแล้ว
กวาดไปหมดแล้วหรือเปล่าลงทะเล
มอไซค์หมดแล้ว
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ผมผมผมมองอย่างนี้นะครับก็มีอยู่ส่วน
ค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เรา
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราจริงจังและเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ผมว่าอย่างน้อยสุดก็คือสามารถที่จะปรามพวกเขา
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ในหลายๆส่วนที่ที่เราพอเราเข้มงวดจริงๆมันก็จะหายไประยะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพวกนี้เขาก็จะคอยดูเหมือนกัน
อ่า
ถ้าเราไม่เริ่มมาตรวจมาอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเริ่มกลับเข้ามาใหม่
ค่ะ
อย่างมาตรการที่เราทำอยู่ตอนนี้เราก็ทำอยู่ตั้งสองสามส่วน
อืม
ส่วนแรกก็คือหมายความว่าไปดำเนินการก่อนที่เขา จะรวมตัวกัน
อ๋อ
เช่น สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนหรืออะไรก็ตามตามแต่ทุกสถานีเราจะดู
ค่ะ ค่ะ
ดูว่ามีรถที่ไม่สวมหมวกกันน็อกอันนี้ชัดเจน
อืม
นะครับรถที่
อ๋อ คือต้องมีสัญลักษณ์เลยใช่ไหมคือถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่
ครับก็
เริ่มมารวมกลุ่มกันละ
ใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วก็รถที่แต่งพิเศษหรืออะไรพิเศษก็มี
อ่า อืม ค่ะ
แต่ก็มีบางส่วนที่เขาไม่แต่งเลยนะครับเป็นรถเดิมๆเลยก็มีนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พอเขาเริ่มรวมตัวกันขึ้นเนี่ยครับก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็จะกวดขันเป็นพิเศษ
ค่ะ
เรียกตรวจทั้งใบขับขี่ทั้งทุกเรื่องทุกราวนะครับอย่างน้อยสุดก็ผิดละไม่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่หรือว่าแต่งรถผิดปกติอันนี้ก็จะรวมตัวกัน
นี่เป็นเป็น เป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกดีใจที่ตำรวจพยายามหาช่องทางที่ประชาชนผิดกฎหมายให้ได้นะคะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่กรณีอื่นไม่ <laughs> กรณีอื่นไม่
<chuckles>
ก็
ไม่รู้
ไม่ค่อยสบายใจ
ครับผม
ก็นั้นเป็นเป็นเป็นมาตรการแรกที่เราทำก็คือก่อนรวมตัวกัน
<laughs> เท่าไหร่ ค่ะ ค่ะ
มาอีกมาตรการหนึ่งก็คือเราก็จะมีการสืบสวนหาข่าว
อ่า
ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กที่เข้าไปแข่งหรือว่าไปอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง การหาข่าวตัวนี้ก็มีทั้งเรื่องที่ร้องเรียนทางโทรศัพท์
อืม ค่ะ
มีทั้งเรื่องที่แจ้งมาจากทั้งสื่อทุกทุกชนิดนะครับที่
ค่ะ
ไปถึงเรา
ค่ะ
แล้วทั้งเราหาเอง
ค่ะ
เราก็จะได้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีนะ
อืม
มีเราก็จะจัดชุดพิเศษนะครับเข้าไปดำเนินการอย่างที่เราดำเนินการพอมีข่าวตรงนี้พอเริ่มรวมตัวเราก็จัดชุดพิเศษเข้าไปดำเนินการ
ค่ะ อ่า
ชุดพิเศษก็จะมีทั้งโรงพัก
ค่ะ
ทั้งกองบังคับการและทั้งกองบัญชาการ
แต่ก็เห็นใจเพราะว่าจริงๆ
ครับ
ใช่
ตำรวจท่านน้อยเนี่ย
ผมว่าน้อยครับ
ทำอะไรลำบากเหมือนกัน
ลำบาก
คือปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคือหนึ่งงานจราจรเป็นงานที่ทำตั้งแต่เช้ามืด
อ่า
ไปจนถึงค่ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีส่วนดึกอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตรงนี้เนี่ยลงไปทำ เพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็ต้องใช้การสืบสวนเป็นหลักครับ
ก็เหนื่อย คือพอตอนนี้เนี่ยเห็นมีเรื่องของการพยายามใช้กฎหมายเข้ามาดูแลถึงผู้ปกครองด้วย อะอย่างเป็นคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเห็นด้วยไหมคะ
ครับ
ว่าถ้าถ้าทำผิด ถ้าลูกทำผิดกี่ครั้งนะคะ หนึ่ง หนึ่ง มันต้องเป็น เป็น เป็นตามขั้นตอนใช่ไหมคะท่านคะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ขั้นที่หนึ่งตักเตือนไปก่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คืออย่างเงี้ยตอนตอนที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยสมมติเราจับได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีชุดเจ้าที่ตำรวจไปที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ อ่ะไปบ้าน
ตอนนี้เราไปที่โรงเรียนด้วยถ้ามีโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
ไปที่ทำงานด้วยนะครับ
โอ้โหเอาอย่าง
อืม
ถ้ามีเจ้าที่ช่องสามเราก็จะมาช่องสามนี่แหละ
นั้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเรามีแต่ผ่านแว้นผ่านหน้าช่องสาม
ครับ ก็คือ ก็คือก็คือทั้งหมดเนี่ยเราจะเข้าไปเข้าไปแจ้งให้ผู้บริหาร
ค่ะ รับทราบเลย
ผอ.ที่บ้านรับในชุมชนในหมู่บ้านเราเข้าหมดรับทราบว่าคนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้เราจับ
อืม อ่าฮะ
นะครับ ช่วยปรามช่วยเตือนช่วยแนะนำกันดูกันด้วย
อ่าอ่าค่ะ
แต่หลังจากถ้าคนแล้วเราก็เราเราก็เก็บ record ไว้ ถ้าคนเหล่านี้กระทำผิดซ้ำ
ค่ะ
นั่นแหละครับ เราก็จะไปสอบสวนว่าคุยกันแล้วนะ
อ่า
เป็นยังไงบ้าง ผมว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการที่ทางสังคมมาช่วยกันมากกว่า
ค่ะ พ่อแม่ต้องมีความผิดเมื่อเมื่อไหร่นะคะ
ก็กฎหมายเขาบอกแต่เพียงว่าปล่อยปละละเลยคำว่าปล่อยปละละเลยก็ต้องมานั่งสอบสวนทวนความอีกว่า
อ่า ตีความอีก
ได้ดูแลไปแค่ไหน
โทษของพ่อแม่คืออะไรคะ
ทำไหน ก็มีโทษจำคุกสามเดือนครับ
ปรับ
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท
อืม
ไม่เกิน สามหมื่น บาทพอฟังแล้วหนาวไหมพักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาสะท้อนความเห็นในฐานะเป็นผู้ปกครองดูว่า
ครับ ได้ครับ
อันนี้จะช่วยได้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
<laughs> ครับผม
บนถนนทอดยาวมีคำถามมากมายกับความฝันตั้งใจ
เพราะการได้ศึกษาต่อหมายถึงอนาคตที่ดีกว่า
ด้วยใจ
สองกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ และกรอ จึงพร้อมสนับสนุนเด็กไทยสู่ทุกปลายทางความสำเร็จ
ก้าวเดินก้าวไป ไปกับฉัน
กยศ และกรอ สองทางเลือกเพิ่มโอกาสสร้างอนาคต
ถ้านี่ เป็นพฤติกรรมที่คุณทำ สนุก โดยไม่คิดป้องกัน เสพ โดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย หยุดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ เอดส์ป้องกันได้ ตรวจเลือดฟรีปีละสองครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศหรือโทร หนึ่งหกหกสาม ตอบทุกปัญหาเรื่องเอดส์
ผู้ใหญ่หลายคนบอกผมว่า ในหลวงทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียงและการออม จนวันหนึ่งผมมาที่นี่ และเข้าใจถ่องแท้ถึงความหมายของคำนั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารออมสิน
ช่วยคิดช่วยทำโดย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะตอนนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีวรศักดิ์ยังอยู่กับเราคุณ X Hijack คุณพ่อลูกสาววัยสิบเกือบสิบสองก็ยังอยู่กับเราด้วยเหมือนกันก่อนที่จะมาคุยกันต่อขออนุญาตนิดนึงค่ะตอนนี้เรามีการจัดงานมหกรรมธงฟ้าไทยช่วยไทยครั้งที่หนึ่งนะคะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนที่โหเศรษฐกิจรู้สึกว่าตกต่ำเหลือเกินในงานก็เลยมีจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดมากกว่าสามร้อยรายการค่ะไปหาซื้อได้ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะจนถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ถึงวันอาทิตย์นี้นะวันนี้วันศุกร์
ครับ ครับผม
ยังไปหาซื้อได้อีก สองสาม วันก็ไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาประหยัดกันได้ เอากลับมาคุยกันต่อ
ครับ
ตอนนี้มีมาตรการเอากฎหมายเข้ามา พ่อแม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบ ทั้งอาจจะจำคุก อาจทั้งถูกปรับด้วย คุณพ่อคุณพ่อมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ครับผมจริงๆในส่วนหนึ่งผมว่าในการที่มีกฎหมายนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการจัดระเบียบสังคมมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการรับผิดชอบร่วมกันในสังคม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ดีหรือว่าในชุมชนแล้วรวมถึงหลายๆหน่วย
ค่ะ อ่า
ก็ต้องช่วยกันนะฮะในส่วนหนึ่งคือว่าเห็นด้วยไหมเหรอในส่วนกฎหมายนี้ผมก็มีส่วนที่เห็นด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ากฎหมายจะปฏิบัติได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
คิดว่าดีใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าทำได้จริงเนี่ย
ดีไหมเหรอจริงๆไม่อยากให้เกิดขึ้น
อ๋ออ่า
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้นมา
คือไม่อยากให้มีเด็กแว้น
ไม่อยากให้มีไม่ไม่อยากให้มีการมาทั้งจำทั้งปรับไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าผมว่ามันทุกอย่างมันอยู่ที่ปลายเหตุมันต้องแก้ที่ต้นเหตุมากกว่าในส่วนหนึ่งว่าทำไมเด็กถึงต้องเป็นเด็กแว้น
แล้วโดนจับ ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
หนึ่งก็ครอบครัว
อ่า
ความอบอุ่นความรักความเข้าใจ
ค่ะ
การพูดจากันไหมคุยกันไหม
อืม
สองเรื่องวัตถุดิบในการแว้นโอ้โหเป็นไง
เออ
อ่า
มีประสบการณ์แล้วสิเนี่ย
ไม่มีครับ <laughs> อ้าวถ้าคุณไม่มีของที่จะแว้นแล้วคุณจะแว้นได้ยังไง
<laughs> เออ
อ่า
ก็เดิมๆก็ได้นะเดิมๆ
จะ
เอาเอาหมายความว่ามอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหมมอเตอร์ไซค์
แล้วแต่มอเตอร์ไซค์อ่า อายุเท่านี้สมควรมีไหม
อ่า
คุณทำงานหรือยังเมื่อขึ้นอยู่กับผู้
อ่า ผู้ปกครองอ่ะอ๋อผู้ปก
ผลิตผู้ปกครองและผู้ผลิตอีกว่า
ค่ะ
คุณปล่อยมาได้ยังไงเด็กอายุเท่านี้ซื้ออ่ะโอเคเด็กไม่ซื้อพ่อแม่ซื้อ
อืม ให้
พ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ว่าเหมาะสมหรือยัง
รองล่ะคะ ในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมาย
อันนี้พูดถึง
อ่านี่นะเราในฐานะ
ทั่วไปนะมันต้องต้องถึงกันหมด
ครับ
ประชาชนนะ ฐานะพ่อเรามองอย่างนั้น
ใช่ครับ
ในในแง่ตรงนี้เป็นเรื่องที่เพราะว่าปัญหาเป็นปัญหาสังคม
ค่ะ
ครับ
สังคมรับหรือยังว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา
อืม
ถ้าสังคมรับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา ผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
ค่ะ
ถามว่าสถาบันการศึกษาต้องช่วยไหม
ค่ะ
ก็ต้องช่วยครับ
ปัญหาเด็กแว้นก็บอกว่า
สังคมก็ต้องช่วยครับ
ลูกเขาไปแค่ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ท่านท่านรองสะท้อนได้ไหมคะว่าไอ้การที่มาขี่มอเตอร์ไซค์เยอะๆมันเกิดปัญหาอะไรอื่นๆตามมาบ้าง
ครับ สิ่งที่เห็นก็คือถ้าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไปกระทบกับกระทบกับสังคมกระทบกับคนที่เขาใช้รถ
ค่ะ
ใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าและส่วนอื่นเขา
อ่า
คือถ้าขับขี่ไปตามปกติมันไม่มีแล้วครับ
อ่า
ครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ไปไปปิดถนนไปขับรถเร็วผิดปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนี่
เกิดอันตรายถึงชีวิต
ครับเกิดอันตรายครับ
เคยมีมีไหมคะ คน
แม้แต่ตัวเขาเป็นอันตรายขึ้นมาสังคมก็ต้องรับผิดชอบ
อ๋อก็จริง
อย่างน้อยพิการไปนี่นะครับคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ เออเป็นภาระนะ ภาระของสังคมด้วย
เป็นภาระการรักษาอูเป็นภาระหมดนะครับ
อืมโอ้ถ้า
อันนี้มันเป็นภาพรวมครับ
ถ้ามองอย่างนี้นึกต้องนึกถึงว่าถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนนี่ ถ้าเราเอาลูกไปไปเถอะ แล้วซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แล้วถึงวันหนึ่งถ้าเกิดเขาพิการขึ้นมาแล้วเราก็
ครับ
เราก็ต้องยอมรับนะว่า
ยอมรับใช่ก็ต้อง
เราเป็นคนทำสิ่งนั้นให้ลูก
ถูกต้อง
เจอสถานการณ์แบบนี้
ใช่เพราะคุณให้เองให้ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแต่คุณควบคุณควบคุมไม่ได้
เออ เออเอ้ยแต่ควบคุมเขาบอกว่ามันเป็นวัยรุ่นแล้วมันสอนไม่ได้มันสั่งไม่ได้
อ่านั่นแหละ
คุณเอ็กซ์เป็น
ครับ
หนุ่มน้อยมาก่อน ให้คำแนะนำพ่อแม่ได้ไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วครอบครัวแต่ละครอบครัวมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วในฐานะในในสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฐานะทางบ้านมันมันมันเป็นสังคมแบบที่สังคมกว้างอะฮะแต่ว่าความอบอุ่นของครอบครัวสำคัญสุด
ค่ะ อ่าฮะ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงินเยอะ
ใช่แต่เราคุยกันสิครับว่าอ่ะ ลูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้คันหนึ่งเลือกของแม่ไปใช้ก่อนแต่คุณต้องมองสะท้อนให้ลูกเห็นเราด้วยว่ากว่าจะได้คันนี้มา
อืม
พ่อแม่ต้องตากตามทำงานหนักขนาดไหนให้มีความรู้สึกว่า
อ่า
เอ่อมีความละเอียดอ่อน
อ่า
มีความเห็นใจซึ่งกันและกันและเข้าใจแล้วถ้าเด็กมีความคิดอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ผมว่าปัญหาสังคมไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะเขาจะเห็นใจซึ่งกันและกันเห็นใจสังคมเห็นใจคนรอบข้างโดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครองและพ่อแม่
อืม อ่า อ่า อืม ค่ะ อ่าอย่าใช่ไม่ใช่ตามใจไม่คุยอะไรไป
ไม่ใช่ตามใจต้องให้ให้เขาดีใจกับเราด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าอ่ะลูกอยากได้นี้ปุ๊บเอาไปเอาไปเอาไปเด็กมันรู้สึกว่าอะไรที่แบบเอ้ยได้มาง่ายอ่าง่ายมาแต่ว่า
เออ มันหายากอ่าใช่ใช่ใช่
ได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของผู้ปกครองโอ้โหทำงานหนักขนาดนี้เหรอได้มาเออเราต้องใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็มองเห็นซึ่งกันและกันอันนี้ผมว่ามันเป็นการเริ่มต้นของครอบครัวและสังคม
อืม ต้องทำตั้งแต่เล็ก
เริ่มต้นด้วยกัน
มาทำตอนวัยรุ่นมีมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะท่านคะ
ครับก็ผมว่ามันเป็นจุดที่ดีนะครับถ้าว่า
อืม
สังคมครอบครัวเป็นอย่างนี้แต่สังคมส่วนอื่นผมว่าก็ต้องช่วยกัน
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ถ้าทุกคนช่วยกันมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้เป็นปัญหาที่ต้อง คือมันมันต้องใช้การแซงชั่นทางการ บีบทางสังคม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าสังคมไม่รับผมว่าเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปทางอื่นอันนั้นก็มีส่วนนะครับ
อืม ค่ะ
แม้แต่กระทั่งในเรื่องของการศึกษา
อ่า
กับก็ก็เช่นกันครับ
ฮะใช่ ทุกๆเรื่องนะหญิงว่าในตอนนี้นะวันก่อนคุยเรื่องปัญหาคอร์รัปชันก็เป็นแบบนี้คือในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสังคมยอมยอมให้ปัญหาอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นก็เป็นความผิดของสังคมก็คือพวกเรานั่นแหละที่เพิกเฉยแล้วก็ปล่อยให้ปัญหานั้นกลายเป็นปัญหาที่
ใช่
เป็นสิ่งปกติในสังคมเราไปแต่ถ้าเรามองว่านี่คือปัญหาแล้วก็มาหันมา
ช่วยกันแก้
ต้องมาช่วยกันอย่าไปนิ่งเฉยอย่าไปยอมรับว่านี่คือสิ่งปกติในสังคมปัญหานั้นก็สามารถแก้ได้
ครับ
กับที่สำคัญ
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ที่สุดในส่วนของตำรวจเองก็
ค่ะ
เราก็อย่าไปปล่อย
อย่าไป
ก็ต้องก็ต้องเข้มงวดแล้วก็ต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรากำลังทำอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นร้านซ่อมที่พูดกันตอนนี้
ค่ะค่ะ
เราก็ระดม
อ่า
ไปเข้าไปถึงทุกเรื่องนะครับตอนนี้ต้องเอาทุกมิติ
ค่ะ
ต้องเอาทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องต้องพยายามทำครับ
สงสารตำรวจจัง หลายเรื่อง
เหนื่อยฮะเหนื่อยมาก
<laughs> ม็อบเมิบอะไรก็ไม่รู้
ผมว่า
สารพัดเรื่อง
ตำรวจท่านไม่พอแน่เลยฮะ
ใช่ไหมคะก็เลยจะรับหมื่นคนไงคะแต่ว่าอย่าไปไปทุจริตสอบก็แล้วกันเอาแล้ววันนี้กราบขอบพระคุณท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ <laughs> ดีฮะ ครับ
ครับสวัสดีครับ
กับคุณคุณเอ็กซ์มาก
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
นะคะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเป็นกำลังใจให้ท่านตำรวจทั้งหลายในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันละ
ครับ
ครับ
กันเอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันเด็กเราดีๆทั้งนั้นไม่มีเด็กแว้นแน่นอนแล้วก็ปิดท้ายที่ทางข่าววันนี้วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้ว เด็กๆ อย่างเราก็คงจะต้องนึกถึง Facebook มาเป็นอันดับหนึ่งกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่เพื่อนๆ ทราบกันหรือเปล่าว่ากรุงเทพของเราเป็นเมืองที่มีการใช้ Facebook มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ เว็บไซต์ โซเชียลเบเกอร์ส ดอท คอม รายงานว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีคนใช้ Facebook มากเป็นอันดับหนึ่งของโลก หรือประมาณ แปดจุดหก ล้านคน แต่หากนับจำนวนคนเล่น Facebook ทั้งประเทศแล้ว ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของโลกค่ะ หรือประมาณ สิบสี่ ล้านคน โดยกลุ่มอายุที่มีการใช้ Facebook มากที่สุดก็คือกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะคะ และสถานที่ที่มีการไลฟ์และเช็คอินมากเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือ Central World ค่ะ แบบนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเด็กไทยเรามีความสนใจในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการรับรู้ข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตมากๆเลย แต่เพื่อนๆเองก็ควรจะใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่เยาวชนอย่างพวกเรานะคะ เบส นพธิราเอกสิทธิชัย เด็กคิดเด็กทำ รายงานค่ะ
วันนี้ต้องติดตามนายกิติรัตน์ ณ ระนอง ประชุมคณะทำงานประเมินผลกระทบเศรษฐกิจยุโรปที่มีต่อประเทศไทยเพื่อเตรียมรับมือ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมแผนงานการจัดโซนนิ่งประเทศไทยเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองกลุ่มที่สองจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย